สวัสดีค่ะครูอูจาก Jellyfish นะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาแนะนำเทคนิคการล้างพู่กันแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของเราจะมีช่วงโปรโมชั่นสำหรับพู่กันอยู่จำได้ว่าเหมือนทุกคนจะได้ลด สองร้อย บาทไปเลยนะคะ
อืมใช่แล้ว
ก็เราจะมาบอกเทคนิคง่ายๆสำหรับการล้างพู่กันนะคะ ตอนนี้ครูก็เตรียมพู่กันเอาไว้แล้วนะคะก็พร้อมน้ำยาตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นผู้อ่าเขาเรียกว่าเป็นน้ำยา cleanser สำหรับการล้างพู่กันนะคะ เราก็เพียงกดน้ำยา cleanser ขึ้นมา
Cleanser นี้ไว้ใช้เช็ดหน้าเล็บเจลใช่ไหมคะ
อย่างนี้นะคะ ตัวน้ำยา cleanser เนี่ยมีคุณสมบัติก็คือเอาไว้เช็ดความหนืดหรือว่าความเหนียวของตัว top gel นะคะ หรือว่าเช็ดล้างเครื่องอบ เช็ดล้างสีต่างๆของเราได้สำหรับที่เป็นสีเจลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเหมาะสำหรับการล้างพู่กันนะคะ แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือนะคะ ข้อห้ามสำหรับการล้างพู่กันห้ามล้างน้ำยาถอดนะคะ แอลกอฮอล์ต่างๆ เพราะกลุ่มนั้นจะมีคำว่ากรดด่างอยู่จะทำให้ขนแปรงของเราแข็งกระด้างนะคะ ให้เราใช้น้ำยา cleanser สำหรับการล้างนะคะ
ยี่ห้อไหนก็ได้นะเอาที่มีเลย
เทคนิคง่ายๆ ใช่ค่ะ เราก็หยิบอ่าตัวนี้จะเป็น Over เบอร์หนึ่งนะคะ
ค่ะ
การล้างเราก็แค่กดน้ำยาขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใช้ตัวขนแปรงของเราอะค่ะ จุ่มไปที่ตัวน้ำยานะคะ จากนั้นให้ทุกคนเช็ดบนกระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะ
อืม
และเวลาเช็ดให้เช็ดไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะ ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด
อื
การทำแบบนี้จะทำให้เกิดขนย้อนนะคะ
ม
แล้วทำให้ขนแปรงของเราเสีย
อืม
หากทุกคนอยากใช้ขนแปรงแบบยาวนานอยู่กับเราเป็นนานๆ
อ๋อ
เทคนิคการล้างไม่ยากนะคะ
ค่ะ
จุ่มน้ำยา
อืม
เช็ดไปแบบนี้นะคะ
พลิกหน้าพลิกหลังแต่ไม่ได้ย้อนใช่ไหมคะ
อ่าเห็นไหมคะ เขาจะกลับมาเหมือนเดิมเลยนะคะ
ค่ะทำซ้ำจนสีที่ติดอยู่บนพู่กัน
สี glitter ต่างๆที่อยู่ขนแปรงของเราหมดไปอย่างนี้นะคะ
อืม พลิก ใช้หมุนพลิกพู่กันเอาแต่ไม่ได้แบบกลับด้าน
ใช่ค่ะจากนั้นก็คือตั้งเอาไว้ให้เขาแห้ง
ใช่ไหมคะ
แค่นี้เองค่ะ
แล้วก็ตั้งให้แห้งก่อน
แล้วก็เก็บเข้าปลอกของเขานะคะ ก็จะมีฝาปิดแบบนี้นะคะ
เขาจะมีปลอกมาให้
แต่ทุกคนก็ต้องตั้งเอาไว้เขาแห้งนิดนึงก่อนแล้วค่อยเก็บเพื่อป้องกันการเป็นเชื้อรานะคะ
ค่ะ โอเค
สำหรับทริคน้อยๆเล็กๆของเราแต่ว่าล้างง่ายมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะครูอูวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ